สำบายดีครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ บ่าว ยุ่งนะครับบ่าวยุ่งชัย นะครับ ห่างหายจาก การลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นล่ะพี่น้อง เป็นเดือนกว่าแล้วมั้ง บ่ได้ลงคลิปมื้อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสครับก็เลยสิมา พอดีได้ได้ผักกาดเขียวปีมาครับ มื้อวานนี่ ขอนำน้ามาครับ ก็เลยว่าสิมาคั้นส้มครับก็เลยสิถ่ายคลิปวิดีโอลงคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งผักกาดงามเลยครับคั้นได้ อ่าเครื่องหนึ่งละบ่เครื่องปานใดดอก นี่ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม ผักกาดเขียวปีล้างแล้วเรียบร้อย ล้างแล้ว คั้นได้หน่อยหนึ่งละนี่ครับ ก็เลยว่าสิ คั้นอีก เครื่องปรุงก็บ่มีหยังครับคั้นใส่เกลือ แล้วก็ บัดแล้วแล้วสิใส่น้ำเข้ามานะครับเดี๋ยวคั้นให้มันแล้วก่อนครับ ใส่เกลือลงไปโรยจักหน่อย สาเหตุที่ใส่เกลือนี่ น่าสิเป็นเพราะว่าให้มันอ่อนนะครับ ให้มันอ่อน จั่งสิคั้นง่าย ถ้าบ่ใส่แล้วมันสิบ่อ่อน มันสิหยาบ มันสิบ่แซ่บ เบิ่งคั้นสดสดเลยครับ ตอนนี้ช่อง เปลี่ยนชื่อช่องเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นช่องบ่าวยุ่ง ออนทัวร์นะครับ เปลี่ยนจากบ่าวยุ่งชัยนาดินเหนียวครับ บ่าวเซียงโจ้ไปทางใดบุหาเล่นทางใดบุแต่มื้อเช้านี้ มากินข้าวแล้วก็ไปไหม นี่ครับส่ำนี้พอแล้วครับบ่ต้องให้มัน บ่ต้องคั้นคักครับ คั้นคักเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ คั้นพอส่ำใดส่ำหนึ่งมันอ่อนก็พอแล้ว ได้เป็นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เกลือโรยคือเก่า ใส่หลายบ่ได้มันสิเค็มเพราะว่าบ่ล้างออกนะครับ ใส่หลายมันสิเค็ม ใส่พอดีพอประมาณ ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตก ฝนตกหัวกะเช้า มื้อเช้านี่ตกอย่างแรงเลย อากาศเย็น เริ่มออกแห้งแหน่จักหน่อย มันแข็งเลย แข็งกรอบ ค่ายากพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลง คลิปให้พี่น้องเบิ่ง ยากนำหาเงินหาคำครับพี่น้องเอ้ย ปั๊บ ฮึบโอ้ย นี่พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนัวบ่ อืมจางหน่อยหนึ่ง จางหน่อยหนึ่ง สงสัยหม้อสิน้อยโพดครับ สงสัยหม้อสิน้อยโพด เพราะมันสิได้เติมน้ำ เติมน้ำเข้ามาลงไป เดี๋ยวไปเอาน้ำเข้ามาก่อนพี่น้อง ไปเอาน้ำเข้ามาก่อน มาแล้วครับพี่น้องน้ำเข้ามา สดๆเลยครับเนี่ย ข้านึ่งข้าวอยู่พี่น้อง ซาวข้าวใส่หวดอยู่ นี่ครับ ใส่บ่ทันได้เบิดเดี๋ยวเราเทน้ำเข้ามาใส่ส้มผักก่อนเดี๋ยวเราจั่งสิเอาข้าวซุมนี้ไปใส่หวดนึ่ง เพราะมันซาวขึ้นบ่เบิดครับ ครับใส่ลงไปเลย ใส่ท่วมผักเลยครับ ใส่ท่วมผักเลย คันมันน้ำน้อยโพดเราก็เอามาใส่อีกเติมอีกก็ได้ครับ เติมอีกก็ได้ นี่ครับ ใส่เกลือลงไปอีก เพราะว่าเราใส่น้ำลงไปแล้วมันสิ มันสิจาง แต่ก็อย่าใส่หลาย เพราะว่าใส่หลายสิเค็มครับ ใส่เยอะมันจะเค็ม ซาวจักหน่อย สิใส่ผงผงชูรสนำ เพราะมันสิได้นัว อันนี้คือผงชูรสครับเนี่ย ใส่ผงชูรสลงไป ปั๊บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ พอแล้ว โอ้ใส่หลายแท้เนาะบาด ครับ คันลางเทื่อเขาเจ้าก็ใส่ข้าวสารลงไปนำเลยเลยพี่น้องนี่ข้าวนำเข้ามานี่ติดข้าวสารมีข้าวสาร ให้เม็ดข้าวลงไปนำสิแซ่บครับ มีเม็ดข้าวพร้อม แซ่บ นี่ครับคนให้เข้ากัน ครับ สองสามมื้อก็ กินกับป่นกับแจ่วได้แล้วครับเนี่ย เป็น เพื่อนเพื่อนนี่กินเบิ่งนี่ก็สิส้มพอดีเลยครับสองมื้อ สามมื้อ ครับ ซิมก่อน อืม พอดีเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับหาฝาหม้อมาปิดไว้ทีนี้ก็รอ สองวันกินได้เลย ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อืมพอดีนัว ก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สำบายดีสวัสดีครับ